สวัสดีครับ ShortOnSite วันนี้ก็กลับมาติดตามโครงการพัฒนาพื้นที่การกีฬาและลานกิจกรรมสาธารณะ ที่ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอกันไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อตอนที่เริ่มก่อสร้างใหม่ๆ โดยที่นี่ก็คือสนามเทพหัสดิน สนามกีฬากลางแจ้งของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตั้งอยู่ติดกับสนามสุพัชลาไสยและอาคารกีฬานิมิบุตร ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้า BTS สนามกีฬาแห่งชาตินี่เองนะครับ สนามกีฬาเทพหัสดินแห่งนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นสนามที่มีประวัติความเป็นมายาวนานมาก โดยก่อสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2508 เพื่อรองรับการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่ 5 นู่นเลย แต่ที่ผ่านมาตัวสนามก็มีสภาพค่อนข้างเก่า นอกจากนั้นก็ยังไม่ได้ถูกพัฒนาองค์ประกอบต่างๆให้เต็มประสิทธิภาพด้วยครับ จนกระทั่งล่าสุดเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยทางสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เขาก็ได้มีโครงการพัฒนาสนามกีฬาแห่งนี้อย่างจริงๆจังๆแล้วโดยเนื้องานหลักเลยก็จะเป็นการก่อสร้างอัฒจันทร์ฝั่งตะวันออกขึ้นใหม่พร้อมองค์ประกอบอื่นๆอีกหลายอย่างเลยนะครับ ซึ่งโครงการเขาก็ออกแบบให้ใต้อาคารอัฒจันทร์ที่ก่อสร้างใหม่มีพื้นที่ร้านค้าแบบมาตรฐานที่ดูสวยงามทันสมัย นอกจากนั้นพื้นที่ด้านข้างก็จะถูกพัฒนาให้เป็นลานกิจกรรมกีฬาสาธารณะด้วย โดยการปรับปรุงครั้งนี้ก็มีมูลค่าประมาณ 32 ล้านบาท ดำเนินการก่อสร้างโดยบริษัทบูรณาไทยจำกัดครับ งานก่อสร้างปรับปรุงสนามเทพหัสดินนี้ก็เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เขาก็เคยแจ้งกำหนดแล้วเสร็จเอาไว้เป็นวันที่ 22 กรกฎาคม 2567 แต่ต่อมาก็มีการประกาศขยายเวลามาเป็นวันที่ 5 กันยายน 2567 อย่างไรก็ตามจนถึงวันที่รายการตอนนี้ออกอากาศ ซึ่งก็เลยกำหนดมาหลายวันแล้ว โครงการนี้ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี ก็ต้องรอดูกันว่าจะเก็บงานเรียบร้อยเมื่อไหร่ และสุดท้ายจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ชมกันจบแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ